สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งอ่อมจิ๊นไก่นะเจ้า ทำจาก นี่ ใจ๊เต๋า เต๋าเศรษฐีป้ออุ๊ย <coughs> หอมๆ แก๊นตวย <coughs> หอมๆ แก๊นตวย <coughs> ขั้นแรกเฮาก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่หอมเจียวเข้าไป แล้วก็เอาเครื่องเข้าลงนะเจ้า เครื่องตี้เฮาต๋ำเนาะ เครื่องตี้ต๋ำเฮาก็มีพริกแห้งนะเจ้า พริกแห้ง มีหอมขาว หอมแดง มีจะไคร้ มีฮากผักป้อม คั่วลงไปนะเจ้า มีขมิ้นตวยนะเจ้า แก๋งไก่นี่จะไปลืมเน่อ ต้องใส่ขมิ้นนะเจ้า ขมิ้นกับจะไคร้ ดับกลิ่นคาวนะเจ้า ตี้ลืมบ่ได้นะเจ้า แก๋งไก่หื้อใส่ก้ากะปินะเจ้า
วันนี้เฮาลืมเม็ดหอมป้อมนะเจ้า
ได้ฮากหอมป้อมไปเรียบร้อยแล้วเจ้า
ได้ฮากแต่เม็ดเนาะ
เจ้า แก๋งไก่ตี้ลืมบ่ได้คือสูตรของแก๋งไก่แต๊ๆ ก็คือต้องใส่ก้ากะปิ ห้ามใส่ฮ้านะเจ้า คนเฒ่าว่าถ้าใส่ฮ้าเนี่ย มันจะสาบขี้ไก่ออกมานะเจ้า ก็แต๊นะ บ่ใจ้ว่าเปิ้นอู้จุเฮานะ ก็ถ้าแก๋งตี้ไหนมันสาบแบบขี้ไก่น้อยๆ อี้นะ อันนั้นแสดงว่าแก๋งไก่ใส่ฮ้านะเจ้า
จามหรือยังคะ
ไอไปแล้ว
ไก่นี่เฮาก็เผาเรียบร้อย
เรียบร้อย อันนี้ของแท้ จามแล้วเรียบร้อย ใส่ละ ไม่ได้ใส่ก็เลย เอามาใส่เถอะ อย่างนี้แล้วเราก็จะคั่วไก่กับเครื่อง มันหอมๆ นะเจ้า แล้วก็ตี้ควรระวังนะเจ้า เต๋ามหาเศรษฐี เต๋าป้ออุ๊ยนะเจ้าเนาะ
ตี้ขาดตี้บ่ได้ก็คือน้ำล้างโคก
นี่ น้ำล้างโคกนี่มันเป๋นเคล็ดลับอย่างนึ่งนะเจ้า ตี้ใส่แล้วมันจะลำเนี่ยนะเจ้า อร่อย อร่อยเนี่ยนะเจ้า
เดี๋ยวหื้อมันหายใจ๋ก่อน เดี๋ยวไป
เต๋ามหาเศรษฐี เฮาก็คั่วไป คั่วไป คั่วให้หอมๆ ข้อควรระวังในก๋านใจ๊เต๋ามหาเศรษฐีนะเจ้า ถ้าว่ามันมีขาแขวนอี้เนาะ ระวังมันป่างกระด้างอย่างเดียวนะเจ้า ถ้าป่างกระด้างนี่คือบ่ได้กิ๋นแล้วเจ้า หมด <laughs> นี่ หอมแล้ว ก่อยไปนะเจ้า เพราะว่าเต๋าของเฮา ถ่านของเฮา มันก็จะเบาๆ นะเจ้า บ่แฮงเหมือนแก๊สนะเจ้า แต่ว่าอร่อยแน่นอน ลำแน่นอนนะเจ้า หอม นี่ ถ้าเฮาพักไว้ เดี๋ยวเดือดละ พักไว้ก่อนนะเจ้า พักไว้ก่อน